สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน พี่นีก็อยู่ที่โรงพยาบาลชุบนะคะ แดดก็ร้อนดีดี นี่ก็มีเวลาครึ่งชั่วโมง ไปเอ็กซเรย์ต้นคอแล้ว ตอนนี้เราก็จะรอพบแพทย์นะคะทุกคน พี่นีก็เลยเดินมาทางร้านทางหลังร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อทุ่งดอกไม้นะคะ สวยมาก อืม ดอกอะไรเอ่ย ใครรู้ไหม ใครรู้ไหมว่าดอกอะไรเนี่ย สวยมากเลย อากาศดีแต่เขาบอกว่าตอนบ่ายฝนจะตกนะคะ พี่นีก็ใส่เสื้อโปรดนะคะ ใส่ทับกระโปรงมา โอ้ย กลิ่นหอม ชื่นใจ หมอเขาก็นั่งกินข้าวกันพยาบาลร้านอาหารเต็มนะ เมนูก็จะมาเออมีเมนูอาหารเยอะนะสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบฝ่านะคะอืมพี่ดีก็หลงไหลอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะ ตอนที่พี่นีผ่าตัดพี่นีก็อยู่ชั้นสิบสี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็มองลงมาแล้วก็เห็นคนเดินนะคะ บางครั้งก็เห็นคนมาเดิน เราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาอย่างไงเนาะ วันนี้เออไปเอ็กซเรย์มาเราก็จะเดินไปเออเออพบหมอเนาะนี่เรามีเวลาอยู่นิดนึง เดินออกมาดูนะคะ ก็เลยรู้ ถ้าเป็นอีกหนึ่งฤดูก็จะมีทุ่งอย่างอื่นนะโอ้พี่นีหลงดอกอะไรก็ไม่รู้ ผึ้งเขาก็มาดมเนาะ เป็นสีม่วง ม่วงสวยงามมาก ร้านอาหารก็เต็มเลยนะ มีหมอมีพยาบาลเยอะแยะ มานั่งกินนะ พี่ลีว่าจะนั่งกินนะ ก็ไม่แพงนะสิบเจ็ดแฟรงค์สิบแปดแฟรงค์ยี่สิบแฟรงค์อะไรอย่างเงี้ย นี่พี่นีอยากกิน กินไปมันก็ไม่อิ่มนะ พี่นีก็เลยคิดว่า เรา พบแพทย์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไป เออ ร้านไทยนะไปซื้อพริก แล้วก็ ซื้อปลาร้า ขวดเนาะไปทำปลาแซลมอนกิน คนดูท้องฟ้าขี้เมฆนะ ฟ้าแจ่มนะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีฝนตก ที่เราเห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองโลซาน แล้วเราทะลักมองลงไปก็จะเป็นเอ่อทะเลสาบของวูชี่นะคะทุกคน ก็ วิวเมืองโลซาน ที่นี่ก็จะได้กลิ่นดอกเออ เอออะไรอ่ะ เขาแห้งแล้วนะแต่กลิ่นเขาก็ยังดีอยู่นะ ตอนที่เขาเออเป็นสีก็จะสวยมากดอก <laughs> ดอก ดอกอะไรนะทุกคน ตาก็จะหลับนะคะทุกคน พี่นีก็เดิน ถ้านั่งตรงนี้หลับ เดี๋ยวพี่นีจะเข้าไป พบหมอแล้วก็อาจจะ ถ้าหมอยังไม่ได้อาจจะเป็นระงีบสักหน่อยนะมัน <laughs> ง่วงๆเนี่ยก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่อยากจะคิดถึงพอมองเห็นเตียงนะ เตียงเอ่อที่เขาเข็นกันไปเข็นกันมา พี่นีก็มานั่งคิดนะว่า <laughs> มันจะเป็นช่วงที่เรามานอนนะและอีกอย่างพี่นีเห็นเออ คนเดินถนนนะเขาเดี้ยงกระดุกกระดิกเหมือนพี่นีอ่ะ เข่าเขาเขาเดินแบบ แข็งไปหมดเลยเนาะ เขาก็ไม่คงจะแบบว่าเขา คนที่เขาเป็นเนาะ เหมือนกับว่าเขาไม่ไปหาหมอเนาะเหมือนกับมันจะเป็นคนที่ว่าดื่มสุราเยอะๆแล้วก็ปล่อยปล่อยชีวิตนะก็รอวันเวลานะคะรอวันเวลาของตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังต้องมีลมหายใจก็กระเสือกกระสนเดินนะเดินถนนพี่นี่ก็มานั่งคิดว่า โอ้โหช่วงถ้าเกิดเราไม่ได้รักษา ถ้าเราปล่อยไปนะเราก็คงจะเหมือนทุกคนนะเพราะว่าพี่นีเส้นกระตุกไปปากกระตุกคอกระตุก เอ่อเนื้อตัวกระตุกไปทั้งตัวนะคะ แต่ คนแบบนี้นะบางทีพี่นีก็น้อยอกน้อยใจนะว่าเอ๊ะ เรายังต้องการพลังต้องการอะไรทำไมเรามาเป็นโรคแบบนี้เนาะที่พี่นีก็ขอกราบ อินพระพรหมนะพอไปหาหมอ พบแพทย์แล้วเดี๋ยวพี่นีก็จะ ขอขอบพระคุณเขาอีกนะยังไงก็ให้อย่าให้เขาปล่อยมือเนาะ ให้เขาพยายามดูแลอาการเอาละค่ะ พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามพี่นีนะคะวันนี้ก็จะมีคลิปแบบนี้ พอดูโฆษณา เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองนะคะ ถ้าแบตเตอรี่ยังมีนะคะ สวัสดีค่ะ